สวัสดีครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับขอให้ผู้ชมครับเฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนครับในช่วงตรุษจีนนะครับสำหรับวันนี้ครับผมโจชูติ้งครับประจำการอยู่ด้านนอกครับวันนี้ครับจะมารายงานในเรื่องของการแข่งขันกอล์ฟฮอนด้าไทยแลนด์นะครับ 2026 ครับซึ่งต้องบอกว่าเหลือเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นครับมหกรรมจะเริ่มขึ้นครับไปดูความเคลื่อนไหวกันครับ ลิเดียโคเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่ฝรั่งเศสลงทำการฝึกซ้อมเข้มนำทัพโปรระดับโลกเปิดสัปดาห์ Honda LPGA Thailand 2026 เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบรรยากาศสนามสยามคันทรีคลับโอคอร์สพัทยาจังหวัดชลบุรีเริ่มคึกคักตั้งแต่เช้าวันนี้เมื่อลิเดียโคยอดโปรสาวสมาชิกหอเกียรติยศของ LPGA Hall of Fame จากนิวซีแลนด์อดีตมือหนึ่งของโลกและเจ้าของแชมป์ LPGA 23 รายการรวม 3 เมเจอร์เดินทางถึงประเทศไทยและทำการฝึกซ้อมอย่างจริงจังเตรียมเข้าร่วมทำการแข่งขันกอล์ฟ Honda LPGA Thailand ระหว่างวันที่ 19-22 กุมภาพันธ์นี้ การกลับมาร่วมทำการแข่งขันที่ประเทศไทยของลิเดียโคในปีนี้นับว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2023 โดยเธอเผยถึงความรู้สึกในช่วงเริ่มต้นสัปดาห์ของเกมการแข่งขันว่าการได้เริ่มต้นสัปดาห์แข่งขันในเอเชียที่ประเทศไทยเป็นเรื่องที่ดีมาก สำหรับสนามคันทรีคลับโอคอร์สครับเป็นสนามที่ทดสอบทุกองค์ประกอบของเกมทั้งด้านกลยุทธ์ความแม่นยำและความอดทนดังนั้นการใช้เวลาการฝึกซ้อมเพื่อทำความคุ้นเคยกับสนามจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เจ้าของ 3 เหรียญทองโอลิมปิกเกมครับในปี 2016 คว้าเหรียญทองแดงในปี 2020 คว้าเหรียญเงินและก็เหรียญทองในปี 2024 กล่าวเพิ่มเติมว่าเป้าหมายหลักของฉันก็คือการรักษาความสม่ำเสมอเพราะการแข่งขันใน LPGA ทัวร์แข็งแกร่งมากทุกสัปดาห์ให้ความรู้สึกเหมือนเล่นกับเมเจอร์ ฉันจึงต้องมีการเตรียมตัวให้พร้อมกับการแข่งขันตลอดทั้ง 4 รอบการได้กลับมาเมืองไทยในครั้งนี้นับเป็นสิ่งที่ตั้งตารอคอยแฟนกอล์ฟที่นี่คอยเชียร์และให้กำลังใจอย่างอบอุ่นทำให้เป็นรายการพิเศษทุกครั้งที่ได้เดินทางมาถึง ลิเดียโคครับยังได้ปิดท้ายครับด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับสัปดาห์นี้ว่าเป้าหมายในสัปดาห์นี้ของฉันนั้นเรียบง่ายค่ะคือเล่นให้มั่นคงมีสมาธิอยู่กับเกมของการแข่งขันของตัวเองหากทำได้ตามนั้นก็ถือว่าน่าพอใจมากแล้ว นอกจากลิเดียโคแล้วครับยังมีบรรดานักกอล์ฟระดับโลกต่างทยอยเดินทางถึงประเทศไทยและเริ่มทำการฝึกซ้อมอย่างเช่น มิยู ยูมาชิตะ อากายกะ ฟูรุเอะ ยูกะซาโตะ อากิเอะ อิวาอิและซินซี อิวาอิสองพี่น้องฝาแฝดจากญี่ปุ่นรวมถึงยูริโยชิดะและลินโยชิดะสองพี่น้องดาวรุ่ง นอกจากนั้นยังมี ล้วนหนิงหยินจากจีน เซรีนบูตเย่ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศส เจนนิเฟอร์คัปโชจากสหรัฐอเมริกา ขณะที่กลุ่มของนักกอล์ฟจากเกาหลีใต้นำโดยทางฮโยจูคิม เซยองคิม จินยองโค และอาริมคิม ต่างลงทำการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง โดยทั้ง 4 คนนั้นล้วนมีดีกรีเป็นแชมป์เมเจอร์ สะท้อนถึงคุณภาพของสนามแข่งขันที่เข้มข้นในปีนี้ ด้านกลุ่มแชมป์เมเจอร์จากประเทศอื่นครับที่ร่วมทำการแข่งขันก็ได้แก่ฮันนากีน และทางเกตคิมครับจากออสเตรเลีย บุ๊กเฮนเดอร์สันจากแคนาดา มายาสตาร์กจากทางสวีเดน อาริเซนคอฟฟุตนะครับจากสหรัฐอเมริกา โดยปีนี้มีนักกอล์ฟดีกรีแชมป์เมเจอร์เข้าร่วมถึง 18 คน รวมทั้งหมด 24 แชมป์และแชมป์ LPGA รวมกันทั้งหมด 173 รายการ ขณะเดียวกันนักกอล์ฟไทยครับทั้ง 8 คนครับต่างลงทำการฝึกซ้อมอย่างมุ่งมั่น เพื่อเตรียมสร้างผลงานต่อหน้าแฟนกอล์ฟชาวไทยนำโดยทางจีโน่อัธยาทิติกุล นักกอล์ฟมือหนึ่งของโลก เจ้าของแชมป์ LPGA 7 รายการ โปรเมเอริยาจุฑานุกาลอดีตมือหนึ่งของโลกเจ้าของ 12 แชมป์ LPGA รวม 2 เมเจอร์ และแชมป์รายการนี้ 2021 โปรพาชเนตีวันแสนนะครับ 2 แชมป์ LPGA โปรเมียปาจรีอนันติการ 2 แชมป์ LPGA โปรโมโมริยาจุฑานุกาลครับ 3 แชมป์ LPGA โปรแหวนพรอนงเพชรล้ำ โปรเอฟพิวชนกนันท์อังกูรเสรณี ซึ่งได้ผ่านการคัดเลือก และทางปริม ปาดนครเจ้าของกอล์ฟสมัครเล่นเจ้าของ 2 เหรียญทองกีฬาซีเกมส์ปี 2025 ที่ประเทศไทย สำหรับการแข่งขันกอล์ฟสตรีระดับโลก Honda LPGA Thailand 2026 ซึ่งจะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 19 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 กุมภาพันธ์นี้ ที่สนามสยามคันทรีคลับโอคอร์สพัทยาจังหวัดชลบุรี รายการนี้ชิงเงินรางวัลรวม 1.8 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 60 ล้านบาท สำหรับตอนนี้ครับได้มีการเปิดจำหน่ายบัตรและ นะครับสามารถเข้าไปชมได้ทางเว็บไซต์ Honda LPGA Thailand.com โดยบัตรเข้าชมวันพฤหัสถึงศุกร์ราคา 500 บาทต่อวัน วันเสาร์และอาทิตย์ราคา 700 บาทต่อวัน หากซื้อบัตร 2 วันเสาร์และอาทิตย์ราคา 1,200 บาท และบัตรเข้าชม 4 วัน ราคาเพียงแค่ 1,600 บาทเท่านั้น พร้อมสิทธิพิเศษสำหรับผู้ถือบัตรเครดิต และบัตรเดบิตบีเฟิร์สของธนาคารกรุงเทพ รับส่วนลดสูงสุด 15% นอกจากนี้ครับผู้ชมอายุต่ำกว่า 16 ปี และมากกว่า 60 ปี สามารถลงทะเบียนเข้าชมการแข่งขันได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และรับชมครับผ่านการถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV HD หมายเลข 36 และทาง AIS Play ด้วย แล้วมาต่อที่ Honda LPGA Thailand ครับ 2026 ครับก็ยังสร้างสรรค์ครับโดยเฉพาะนะครับเดินหน้าสร้างแรงบันดาลใจ 25 เยาวชนไทย ร่วมกิจกรรม Junior Golf Clinic เปิดโอกาสเรียนรู้จากโปรระดับโลก นอกเหนือจากการแข่งขันระดับโลกแล้วครับ Honda LPGA Thailand 2026 ยังคงเดินหน้าพัฒนากีฬากอล์ฟไทยอย่างยั่งยืนผ่านโครงการ Junior Golf Program 2026 ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 เพื่อเปิดพื้นที่แห่งโอกาสให้เยาวชนไทย ได้เรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์จริงจากเวทีอาชีพ ปีนี้มีนักกอล์ฟเยาวชนอายุ 7-9 ปี และ 10-16 ปีรวม 25 คน ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรม Junior Golf Clinic ที่สนามสยามคันทรีคลับโอคอร์สโดยได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์และคำแนะนำอย่างใกล้ชิดจากทางเอพริลชนกนันท์อังกุระเสรณีแชมป์ Honda LPGA Thailand 2026 National Qualify และนักกอล์ฟ Ladies European Tour ในขณะที่ทางเดนเนนคางโปรกอล์ฟจากสหรัฐอเมริกาแชมป์เมเจอร์ และเจ้าของแชมป์ LPGA หลายรายการ ยังได้ร่วมสร้างกำลังใจและจุดประกายแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย โดยทางเอพิลชนกนันท์กล่าวว่าการได้กลับมาถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับน้องๆ เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่มีความหมายมาก เพราะเส้นทางของเอพิลก็เริ่มจากโอกาสเล็กๆ ตอน 11 ขวบก็ได้เห็นเด็กๆ ลงทำการฝึกซ้อมกันอย่างตั้งใจและมีความฝันที่ชัดเจน เป็นภาพสะท้อนว่าจัดกิจกรรม Junior Golf Program อย่างต่อเนื่องเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริง ส่วนทางแดเนียลคังกล่าวว่าการพัฒนากอล์ฟเยาวชนนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือเด็กๆต้องมีความสุขกับการเล่นกอล์ฟ เพราะเมื่อเขาสนุกเขาจะอยากเรียนรู้และพัฒนาด้วยตนเองต่อไป พร้อมเผยว่าครับรู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมกิจกรรม และตอบคำถามของนักกอล์ฟเยาวชนอย่างใกล้ชิด ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่มีความหมายสำหรับเธอที่เดินทางมาอยู่ในประเทศไทย โดยไฮไลท์สำคัญของโครงการนี้ครับเยาวชนทั้ง 25 คนจะได้รับบัตรเข้าชมการแข่งขันกอล์ฟทั้ง 4 วัน โดยเยาวชนส่วนหนึ่งครับจะได้สิทธิพิเศษ Inside the Roof นะครับเดินติดตามนักกอล์ฟระดับโลกอย่างใกล้ชิด ระหว่างวันที่ 19-22 กุมภาพันธ์ ซึ่งถือว่าเป็นประสบการณ์เรียนรู้นอกห้องเรียนครับที่มีคุณค่าทั้งในมิติของทักษะกีฬา มุมมองของการตัดสินใจในสนาม และแรงบันดาลใจจากต้นแบบระดับโลก โครงการ Junior Golf Program สะท้อนเจตนารมณ์ของ Honda LPGA Thailand ในการเป็นมากกว่าการแข่งขัน แต่เป็นนกลไกขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพเยาวชนไทย สร้างโอกาสการเข้าถึงกีฬา การวางรากฐานสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนของวงการกอล์ฟในอนาคต มาต่อกันที่โปรจีนและโปรปิมนะครับ ชวนร่วมกันเชียร์ศึก Honda LPGA Thailand ครับผ่านทาง AIS Play แบบเต็มอิ่มวันละ 5 ชั่วโมง โปรจีนอัธยาธิกุลครับ นักกอล์ฟสาวมือหนึ่งของโลกชวนเชียร์นักกอล์ฟไทยผ่านทาง AIS Play ในการแข่งขันกอล์ฟอาชีพสตรีระดับโลก Honda LPGA Thailand 2026 ชิงเงินรางวัลรวม 1.8 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 60 ล้านบาท ระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 กุมภาพันธ์ โดยมีการถ่ายทอดสดผ่านทางสนามคันทรีคลับโอคอพัทยาจังหวัดชลบุรี โดยความพิเศษของการรับชมผ่านทาง AIS Play ครับ คือทุกคนจะได้รับชมกันอย่างเต็มอิ่มวันละ 5 ชั่วโมงตั้งแต่หลุมแรกของก๊วนผู้นำ เพื่อให้แฟนกีฬาชาวไทยครับได้รับชมทุกช็อตทุกสำคัญ รวมเชียร์นักกีฬาไทยและนักกีฬาระดับโลกอย่างใกล้ชิด สำหรับการแข่งขัน Honda LPGA Thailand 2026 ครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการจัดขึ้นในครั้งที่ 19 ครับโดยทางโปรจีนอัธยาธิกุลครับจะนำนักกอล์ฟโปรสาวไทยทั้งหมด 8 คนครับร่วมทำการแข่งขันในรายการนี้ โดยโปรจีนครับอัธยาธิกุลครับนักกอล์ฟมือหนึ่งของโลกกล่าวว่า Honda LPGA ครับเป็นหนึ่งในรายการในดวงใจครับตั้งแต่เด็ก ที่เดินตามอากงและอาม่าครับไปดูการแข่งขันที่พัทยาตลอด เหมือนซึมซับแรงบันดาลใจครับจากเคยดูภายนอกตอนนี้ได้มาอยู่ข้างในสนามแล้ว มันแตกต่างไปอย่างมาก ซึ่งเป้าหมายก็อยากให้น้องๆที่มาดูได้เห็นเราครับเป็นแรงบันดาลใจ อยากเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกับเราเหมือนกัน เรื่องของการแข่งขันครับคงการันตีว่าจะเป็นแชมป์ ไม่ได้นะครับ แต่ที่จะการันตีได้ก็คือซ้อมอย่างเต็มที่เตรียมตัวให้พร้อม 100% ไม่อยากยึดติดกับตำแหน่งแชมป์แต่การได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนกอล์ฟชาวไทย ก็เป็นอะไรที่พิเศษพิเศษมากอยู่แล้ว และถ้าคว้าแชมป์ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องพิเศษมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน สำหรับแฟนๆที่รักในกีฬากอล์ฟรายการ Honda LPGA ครับน่าจะเป็นรายการที่ทุกคนรอคอยมากๆสำหรับแฟนคนไทยอยากเชิญชวนทุกคนครับมาดูที่สนามกัน แล้วถ้าใครไปสนามไม่ได้ ปีนี้ครับ AIS ครับได้ลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด ก็อย่าลืมเปิดชมนะครับให้กำลังใจนักกอล์ฟไทยเราทุกคน ในขณะที่ปิมชานนครนะครับเจ้าของเหรียญทองกีฬาซีเกมครับหนึ่งเดียวในรายการนี้ครับบอกว่า ปีนี้ครับผ่านมาถือว่าเป็นปีที่ดี เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง อะไรที่ผิดพลาดบ้าง เรามาเรียนรู้และพัฒนา ซึ่งนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นใน Honda LPGA เจอกับนักกอล์ฟระดับโลกมากมาย ก็อยากฝากแฟน ๆ ชาวไทยครับที่ไม่ได้ไปดูที่สนาม ก็สามารถรับชมผ่านทาง AIS Play ได้นะครับทุกเวลาเลยเช่นกัน มาปิดท้ายในวันนี้ครับไปดูข่าวแดนไทยนะครับดวลเพย์ออฟครับคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ในรายการสิงห์อีสานโอเพ่นที่สิงห์ปาร์คจังหวัดขอนแก่น แดนไทยบุญมาครับผงาดคว้าแชมป์สมัยที่ 3 ในการแข่งขันกอล์ฟอาชีพสิงห์ อีสานโอเพ่นครั้งที่ 19 ครับหลังจากดวลเพย์ออฟเอาชนะทางประวิทย์ตั้งกมลประเสริฐนะครับแล้วก็ทางภูมิศักดิ์แสนสินที่จบสกอร์รวมกันที่ 16 อันเดอร์พาร์โดยแดนไทยครับทำเบอร์ดี้ในเพย์ออฟหลุมแรกคว้าชัยครับพร้อมกับรับเงินรางวัลไป 450,000 บาทที่สนามสิงห์ปาร์คขอนแก่นกอล์ฟคลับพาร์ 72 จังหวัดขอนแก่นครับเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แชมป์ครั้งนี้ครับถือว่าเป็นการคว้าแชมป์ All Thailand Golf Tour ในรายการที่ 5 ในอาชีพของแดนไทยครับแล้วก็เป็นแชมป์สมัยที่ 3 ในรายการนี้ต่อจากปี 2017 และ 2019 รวมถึงครับเป็นการคว้าแชมป์ต่อเนื่องเป็นฤดูกาลที่ 2 หลังจากที่เคยชนะสิงห์แชมเปี้ยนชิพ 2025 ที่จังหวัดที่ระยองมาแล้วเช่นกันนะครับ ในขณะที่ แดนไทยครับซึ่งเริ่มต้น วันสุดท้ายของการนำ เพียงแค่สโตรกเดียวครับทำเพิ่มอีก 3 อันเดอร์พาร์จาก 1 อีเกิล4เบอร์ดี้ครับและเสีย 3 โบกี้จบที่ 16 อันเดอร์พาร์เท่ากับทางภูมิและประวินครับต้องตัดสินด้วยการเพย์ออฟและเป็นฝั่งแดนไทยครับสามารถคว้าแชมป์ได้ที่สุดแดนไทยแค่ได้กล่าวหลังจากที่คว้าแชมป์ว่าสัปดาห์นี้ครับพัตต์ ถือว่าดีมากและสภาพจิตใจโฟกัสดีครับทำให้ทำสกอร์ออกมาได้ตามแผนนะครับสนามนี้ถือว่าเป็นสนามที่ผมชอบอยู่แล้วจึงมั่นใจว่าในการเล่นเพย์ออฟครับจะสามารถเอาชนะได้ในขณะที่ภูมิศักดิ์แสนสินครับแล้วก็ทางประวิทย์ตั้งกมลประเสริฐครับจบอันดับที่ 2 ร่วมได้รับเงินรางวัลคนละ 225,000 บาทขณะที่ทางศิริภพยะปาลาครับจบอันดับที่ 4 สกอร์ 13 อันเดอร์พาร์รับเงินรางวัลไป 123,750 บาทส่วนตำแหน่งนักกอล์ฟสมัครเล่นยอดเยี่ยมนะครับในรายการนี้ตกเป็นของทางปาน ภูมิเพิ่มครับหลังจากที่เอาชนะศิวกรเกรียงไกรในการเพย์ออฟรับถ้วยรางวัล สุภพรมาพึ่งพงไปนะครับสำหรับการแข่งขันในรายการต่อไปนะครับใน All Thailand Golf Tour 2026 จะจัดขึ้นที่สนาม ในศึกสิงห์เชียงใหม่โอเพ่น 2026 ชิงเงินรางวัลรวม 3 ล้านบาทระหว่างวันที่ 2-5 เมษายนที่สนามแม่โจ้กอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดเชียงใหม่ ครับในอีก 2 วันครับตามลุ้นตามเชียร์นักกอล์ฟสาวไทยกันทั้ง 8 คนนะครับวันนี้ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้กลับไปพบกับพี่ดำอนุครับทางด้านสถานีกันครับ